ตัวเองอะ ปวดหัวตายห่าถ้าทำอย่างเงี้ยคนอื่นเดือดร้อนหมดตรงไปตรงมาจบแล้ว ทำไมอะทุกคน ง่ายนิดเดียวถ้าโอนเงินจากมูลนิธิมาผมก็จะหยุด ผมก็จะหยุด ที่ผมพูดเพราะว่าผมเสีย แล้วผมก็กลัวในอนาคตว่ามันจะเสียไปมากกว่านี้ หากเพราะตอนนี้ DSI กำลังเข้าไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด ผมไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ส่งเสริม หรือสนับสนุนแล้วเขาเอาสลิปผมอะไปโพสต์โปรโมทใน Facebook เขาทำให้คนเนี่ยเข้ามาบริจาคกันเพิ่มผมจะเป็นส่วนหนึ่งไหม นี่ผมก็คุยกับหนุ่มกรรชัยนะหนุ่มกรรชัยจะเป็นส่วนหนึ่งไหมที่พาเขาไปแล้วทำให้ไปกันใหญ่ ถูกไหม IO อ่ะมันจะพิมพ์อะไรก็เรื่องของมันเถอะมันเก่ง IO เนี่ยมันมาในคราบของสแกมเมอร์อยู่แล้วล้านทั้งล้านแต่ถ้าคนจริงๆถ้ายังคิดแบบสแกมเมอร์ก็ช่วยไม่ได้นะถือว่าไม่ฉลาดพอสังคมคุณถึงตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์พวก call center ไง ประเด็นผมมีแค่นี้ อย่ามาสาระแนพูดว่าเขาให้แล้วก็จบไม่ได้ ให้แล้วก็จบมึงจะบ้าเหรอกฎหมายมันทำได้เหรอ กฎหมายมันทำไม่ได้ ผมยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างสมมุติ โจรมาขโมยเงินคุณ เสร็จเรียบร้อย ถูกจับไปติดคุกแต่อยู่ๆมีวันหนึ่ง เกิดมีญาติหรือคนรู้จักเอาฉันเอาเงินไปคืนคนที่ขโมยนะแล้วคดีนี้ยุติเอาออกมาจากคุกมันก็ไม่ได้คุณเข้าใจคำว่ากฎหมายเปล่ากฎหมายก็คือกฎหมาย ผมไม่เข้าใจสังคมไทยเกิดอะไรขึ้น มันถึงเป็นแบบนี้แหละทุกคนไปกดตะกร้านะ63แล้วเร็วทุกคนไปกดให้ได้100ก่อนเร็วผมไม่เข้าใจตรรกะมันตรงไปตรงกลับแค่นี้ แค่เดียวเลยบริษัทผมเป็นบริษัทมหาชนกรรมการเขาไม่ยอม นะ บริษัทมหาชนมันมีระเบียบวินัยปฏิบัติ คุณเข้าใจไหม ไม่ใช่ซีซัวกันแบบนั้น ไม่ใช่ซีซัวกันแบบนั้น นะฮะไม่ใช่ซีซัวกันแบบนั้นทุกคนไปกดตะกร้า ไปกดตะกร้าเร็ว5 4 3 2 1ไปกดก่อนเร็วเหลือ68 บาททุกคนกดให้กำลังใจบอสหน่อยไป 3,000 คน หาแสงเกินใครฮะหาแสงเกินนะฮะว้ายเบื่อจังเลยลบทิ้งแล้วกันรูปเนี่ยดูดิเป็นปู อันนี้มันเป็น IO อ่ะ0 follower 0 following pocket แล้วเป็นรูปอะไร รูปอะไรก็ไม่รู้มันเก่งจริงๆนะเนี่ยถ้าคนไทยเอาเรื่อง ถ้าคนไทยเอาเรื่อง I.O. เนี่ยมาเป็นประโยชน์นะมันจะโคตรมีประโยชน์เลยแต่ไม่ใช่เอาเรื่อง I.O. มาหลอกลวงคน ตายแล้วชีวิตคนไทยแม่งอยากปฏิวัติให้หมดเลยห่า ปฏิวัติความคิดก็ยากยาก ต้นเหตุของประเทศไทยที่เจ๊งกระบงอ่ะเพราะคอร์รัปชันเพราะนักการเมือง เพราะคอร์รัปชันเพราะนักการเมือง เพราะเส้นสายและพรรคพวกนี่แหละคือเรื่องจริงใครไม่คิดเหมือนเราก็ปล่อยเขาไป นะทีมบอสเราต้องสร้างทีมเข้มแข็งประเทศไทยเข้มแข็งจากตัวเรา เข้มแข็งจากตัวเราคุณดูรัฐบาลสมัยนี้ดิไม่ต้องพูดนะขี้เกียจพูด การตั้งคนที่ด่างพร้อยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมากมายก่ายกองคุมไม่รู้กี่กระทรวงเนี่ย ทำไมไม่โดนน่ะ ว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตโดยประจักษ์ ทำไมไม่โดนน่ะนายกทำไมไม่โดน ลอตเตอรี่อ่ะทำไมได้200,000 ใบต่องวดทำอะไรทำไมถึงได้ ใช้โควต้าใครใช้เส้นใครมาด้วยวิธีอะไรทำไมคนพิการถึงไม่ได้แค่คนละ500 ใบทำไมถึงไม่ได้ ถ้าใครรับไม่ได้ก็ออกไป นี่คือคำถามไม่ได้การโจมตี เพียงถ้าคุณต้องตอบสังคมควรจะหยุดแบบนี้ได้แล้ว หยุดเอาเปรียบกัน โดยสร้างฉากไว้ข้างหน้า หยุด หรือถ้าคุณจะรับได้เรื่องแป้งเรื่องอะไรใดๆทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาก็เรื่องของคุณคุณก็ไปของคุณ ก็ถือว่าเป็นภาระประเทศไปก็ไม่ได้ว่าอะไร นะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นภาระแล้วแต่อันนี้เป็นปัจเจกบุคคลทุกคนคิดได้คุณชอบแป้งคุณก็ไปนิยมแป้งไป คุณชอบตุ๋ยคุณก็ไปนิยมตุ๋ยไป คุณชอบรัฐมนตรีแบบนี้คุณก็เอาไป เรื่องอะไรผมจะต้องเอาเส้นเงินของผมไปสร้างบารมีให้คนอื่นถ้าผมรู้ว่าไปอิงการเมืองผมจะทำทำไมผมจะเอาไปทำไม บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขารอการพิสูจน์แต่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ และไม่มีใครได้เห็นเอกสาร วันแถลงข่าวก็ไม่ยอมให้ดูแหล่งที่มาของเงินทั้งหมด200กว่าล้าน statement เป็นยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไง แต่เชื่อผมนะ แต่เชื่อผมเนี่ย IO เนี่ยคุณปูเดี๋ยวหาหมอด่วนเดี๋ยวนะรูปไม่มี อ่ะอย่างเงี้ย19 follower ชื่อดินลาโอโอ ถุย คนไทยอย่าไปเชื่อพวกมัน อย่างเมื่อวานเนี้ย IO แม่งสร้างข่าวปลอมอ่ะบอกว่าลิซ่ามอบเงิน 30,000 ให้กันจอมพลัง โอ้โหแม่งแสบจริงๆเลย นี่ คนที่พา IO มาเมืองไทยเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าผมอยากจะฉีกหน้ากากจังเลยว่าเป็นคนไทยคนไหนได้ข่าวว่ามี10 คนนะ อย่าให้โป๊ะนะบอกไว้ก่อนนะบอกก่อน รับลวงพลางกันนักคนพวกนี้รับลวงพลางกันนัก บอกว่า3 ล้าน3 ล้าน3 ล้านบอกว่าลิซ่าให้3 ล้านทุเรศอ่ะ เนี่ยคนพวกนี้มัน คือทุเรศที่สุดแล้วอะทุเรศที่สุดทุเรศ ลิซ่าเขามีสมองเธอ ทุเรศ ทุเรศ ช่วยบอกด้วยเขาไม่ได้ให้ มันเป็นพวก I.O. สร้างข่าวมาเพื่อช่วยเหลือ คุณกัน นะฮะพวก I.O. สร้างข่าวมาช่วยเหลือมูลนิธิคุณดูสิทำไมมูลนิธิหรือคุณกันจะมี I.O. คอยช่วยเหลือมันเป็นคำถามผมไม่รู้ไงผมอยากรู้ ใครอยากอยู่กับ I.O. ก็เชิญตามสบายนะครับจะด่าผมก็ไม่สนใจหรอกคนธรรมดาคนหนึ่งจะมีอำนาจวาสนาบารมีใหญ่โตสามารถที่จะได้ ล่าเริงบันเทิงใจสามารถที่จะได้โควต้า ลอตเตอรี่งวดละ200,000 ใบ คุณคิดว่ามันธรรมดาไหมเราตั้งความสงสัยแต่เราไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูก ขับรถสปอร์ตเอ้ามันน่าสงสัยไหมเราตั้งข้อเท็จจริงเราตั้งคำถามเพื่อเรารอข้อเท็จจริง ใบซื้อขายรถล่ะที่บอกซื้อมาใช้แล้วโอนไม่ได้ก็ขายก็คืนไปยังไงมันคืออะไรแล้วรถคันนั้นอยู่ที่ไหน เนี่ยมาอีกแล้ว ดินนาโร่อะไรเนี่ยแม่มันก็กลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วก็บล็อกมันซะรำคาญเกะกะ <laughs> โธ่ ไม่เอาไม่เอาเต้าบอสทีมบอสต้องแข็งแรงต้องฉลาด ตอนต้นผมว่าผมจะไม่อะไรมากมายแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องอย่างนี้จะโดนไม่ใช่น้อย ผมบอกแล้วไงว่าพูดแล้วต่อหน้าฟังไม่รู้เรื่องเหรอ พูดต่อหน้านะไม่ได้พูดลับหลังพูดต่อหน้าใส่ไมค์ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ได้ยินว่าผมไม่เอาเงินคุณกัน ไม่สามารถจะรับเงินคุณกันได้เพราะเนื่องจากว่ามันผิดวัตถุประสงค์และวิธีการ เงินเราต้องเอาคืนมาจากคนที่เราโอนไปเราถึงบันทึกบัญชีได้ เท่านั้นเอง ก็จบกันไปและคุณแสดงให้เห็นว่าตอนที่ผมโอนไปเนี่ยคุณแสดงตัวคุณเหมือนคุณเป็นประธานเจ้าของผู้มีอำนาจเพราะผมเห็นคุณนะฮะเดินไปที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็จะพูดว่าคุณตัดสินใจได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ซึ่งจริงๆถ้าคุณไม่ใช่ประธานคุณไม่ใช่บอร์ดคุณไม่ใช่ผู้มีอำนาจคุณต้องกลับไปถามคนมีอำนาจก่อนแล้วถึงจะตัดสินใจมาพูด แต่คุณพูดเฉพาะเอาอันนี้เอาไป100,000อันนี้ได้เลยเดี๋ยวผมช่วยต่อมันคือนี่คือลักษณะการของคนที่เป็นประธานหรือผู้ที่มีอำนาจเด็ดขาดการแสดงของคุณทำให้เราเชื่อมั่นว่าคุณเป็นเราถึงโอนแต่พอมาคุณไม่เป็นเราขอคืนเรื่องอะไรเราต้องโอนให้คุณอีฟแล้วเรื่องอะไรผลประโยชน์จะต้องไปตกให้คุณธรรมนัส เอ้ยมูลนิธิธรรมนัสหนึ่งเขาใช้มูลนิธินำหน้านะอย่าไปว่าท่าน แค่นี้เองง่ายๆ อย่าเอาพูดคำว่าความดีมาบังหน้ามันอาจจะดีจริงหรือดีไม่จริงผมไม่รู้แต่ว่าทุกอย่างมันต้องตรวจสอบแล้วตอนนี้ แต่ไม่มีใครให้ตรวจสอบ เอาเอกสารมาก็ไม่ให้เปิดถูกไหมล่ะก็พูดกันตรงๆน่ะ แค่นั้นเองใจเย็นๆนี่พูดให้ฟังไม่ได้เดือดร้อนใจมีความสุขจะตายวันนี้งานเยอะมาก มิสยูนิเวิร์สจะเข้ากองแล้วโอ้ตรงไปตรงมาแค่นี้แหละอุ้ยเบื่อจังเลย เบื่อกับคนที่แบบ ไปเรื่อยไปเปื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อยเซรั่มผมไม่ได้ทำเองนะ <laughs> น้ำพริกผมก็ไม่ได้ตำเองนะทุกคน คนที่พูดว่าจะคืนน้ำพริกนี่แม่ง โคตรตลกเลยนะ โคตรตลกเลยนะ มันเกี่ยวอะไรกันเงินบริจาคกับน้ำพริกมันคนละเรื่องกันน้ำพริกคุณได้กิน เงินบริจาคเนี่ยมันเกิดจากความศรัทธา แล้วความศรัทธานั้นมันไม่ใช่ อย่างที่เราเห็น มันคนละเรื่องกันเลยคนละเรื่องกันเลย มีอะไรกระทุ้ยนะวันนี้จะเอาของไปคืนเซเว่นเพราะเซเว่นไม่ได้ทำเองทุย <laughs> คุณไม่รู้จะคุยกับคนแบบนี้ยังไงวะ เวลาคุณจะซื้อของคุณเดินไปหยิบ คุณก็อ่านสิครับว่าใครเป็นเจ้าของ ใครผลิตใครจำหน่ายเข้าใจปะ มันตลกปะวะ ขอโทษนะไม่อยากจะพูดเยอะเลยเดี๋ยว TikTok เขาด่าเอา สระโององูไม้เอกแล้วก็ไม้ยมกอีกล้านครั้ง ประสาท เนี่ยแหละประเทศไทยแม่งไม่พัฒนาเพราะคนบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย แหมน้ำพริกไม่ตำเองก็ไม่ขายไม่ใช่น้ำพริกยี่ห้อนวัด มึงบ้าป่ะ น้ำพริกยี่ห้อนางงาม นะฮะ แล้วถ้าคุณอยากรู้คุณ search เอาในเว็บก็รู้ว่าผลิตที่ไหนใครเป็นตัวแทนจำหน่าย ประสาทหรือเปล่ามึงเพี้ยนเนอะเนี่ยแหละไอ้เพี้ยนแบบนี้แหละมันถึงสังคมมันถึงได้เพี้ยนจัด หิวแสงจ้า <laughs> จะเถียงกับ IO ไม่ได้นะ มันไม่มีตัวตนไงเขาสร้าง account ไว้ประมาณล้าน account ในคอมเขาอะพวก IO อะก็คือพวก scammer อะแล้วเขาก็ปล่อยออกมาทำงาน เนี่ยมาน้ำพริกอร่อยขอบคุณนะครับน้ำพริกผมไม่ได้ตำเองนะทราบนะโอเคนะไม่ว่างตำถ้าผมตำเองนะทุกคน <coughs> ผมจะคิด990กระปุกละ990ทุกคนอยากกินไหมเราทำไหม เราทำแบบ homemade ไหม
แบบอันนี้ใช่ไหม
เราทำเอง อ่ะ
Made to order เหรอ
made to order วันหนึ่งประมาณสัก20กระปุกพอ เราทำ20กระปุกแล้วเราก็ถ่ายทอดให้ดูได้ว่าเราทำยังไง ดีไหม
จะได้ตัดปัญหาว่าตำเอง
<laughs> เฮ้ยได้นะ ที่เขาด่าที่เขาแบบบ้าๆบอๆเนี่ยเราเอามาเป็นคอนเซ็ปต์ในการขายได้นะ น้ำพริกอะไรดีอ่ะใจจริงผมอยากทำน้ำพริกกะปิรู้ป่ะทุกคน ผมเป็นคนทำน้ำพริกกะปิอร่อยมากนะตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะ เพราะแม่ให้ผมช่วยตำตลอด เพราะว่าเขาแม่แบบยุ่งไงเอ้ามึงไปตำน้ำพริกสิ อะไรอย่างเงี้ย ความคิดดีเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวดูที่จะทำอะไรดีนะแต่เราแบบไม่ทำเยอะนะ วันหนึ่ง20กระปุก วันหนึ่ง 20 กระปุก
ใช่เพราะว่าเราตำเองไง
แล้วเราทำได้ยังไง10กระปุกก็พอป่ะ
เราไม่มีเวลาตำถึง
เดี๋
30 50ถึง100นะ
ยวพอครกที่บ้านมันเล็กอะเดี๋ยวไปหาครกใหญ่มากัน ไปหาครกใหญ่มาก่อน แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิของผมจะเป็นอย่างนี้ สูตรอย่างนี้ น้ำพริกกะปิใส่กุ้งแห้ง เราจะเอากุ้งแห้งเนี่ยนะ มาตำ ให้เป็นผงๆแต่ไม่ต้องแบบละเอียดจนเป็นผงเกินไป เสร็จแล้วค่อยตำน้ำพริกกะปิ แล้วไม่ใส่น้ำปลาเอาเค็มกุ้งแห้งก่อน นะฮะใส่มะนาวจากสวน น้ำพริกแล้วก็พริก จากสวน นะกะปิจากระยองทุกคนทุกคนเร็วๆไปกดก่อนเร็วอยากกิน ทำดีๆนะแล้วเราก็ใส่อันนี้ด้วยแล้วเราก็ใส่กุ้งแห้งเยอะๆให้มันมีเนื้อ ไม่งั้นมันไม่เหลวเป๋วนะให้มันมีเนื้อให้มันมีเนื้อ กุ้งแห้งเนื้อฟูๆนะฮะ แล้วก็ เค็มหวานนะเค็มหวานนะแล้วก็เปรี้ยวเค็มหวานเปรี้ยวเค็มหวานเปรี้ยว ไอโอบอกอยากกินแต่เน่าใน <laughs> ไม่กินจ้ามึงบอกอะไรกู <laughs> ไม่กินก็ไม่ต้องซื้อสิคนกินเขามี คนกินเขามี รู้ว่าไม่กินข้าวกินหญ้า เพิ่มข้าวบ้างเบาๆหญ้าหน่อยนะ อยากอ่านของไอโอแต่ก็ขี้เกียจอ่านแต่ถ้าเราอ่านมันก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะมันผ่านคอมนะ
ใช่
มันไม่ได้ดูอยู่
แล้วก็
คือมันไม่ได้หวังผลไงคอมเมนต์มันมาอย่างเดียวมันไม่ได้ดูไง ซื้อทำไมอย่างนี้อยากตอบได้ไหม ซื้อเอาไปสร้างรั้ว <laughs> มันเป็นพวกเครื่องก่อสร้างมั้งครับน้ำพริกอะเซรั่มมันเป็นเครื่องก่อสร้าง ทุกคน โคตรสงสารประเทศคุณเลย รักประเทศไทยมาก แต่ก็ท้อใจมากเช่นเดียวกันในขณะเดียวกัน บอสยังปั่น <laughs> ใช้มูลิเน็กแล้วตอนนี้ปั่นเองไม่ได้แล้วรอ MU ของถูกไม่กินค่ะเอาไปแล้วแต่แก <laughs> อ่านให้แล้วนะ <laughs> IO ก็แล้วแต่แก กินไม่ได้นะที่ขายอยู่เนี่ยเซรั่มอย่ากินนะไอโอบ้าเหรอไม่กินหรอกไม่กินหรอกอย่าเอาไปกินนะไอโอบ้าเปล่าวะ
แค่รู้ก็รู้แค่รู้
ปักหมุดเซรั่มอยู่บอกไม่กินหรอกอย่าเอาไปกินนะ กินแล้วตายแน่เลยนะ อย่ากินนะเซรั่มกินไม่ได้นะ <laughs> แฟนคลับพิมพ์ไหมเซรั่มกินไม่ได้สาวใจเย็นๆ อย่าเอาเซรั่มไปกินนะ เฮ้ย เนี่ยบอกแล้วให้กินข้าวกันบ้างก็อย่างเงี้ย ไอดอลผมเลยสุดยอด ไอ้ประโยคที่ว่าให้กินข้าวบ้างเนี่ย ลดหญ้าลงหน่อยเนี่ยเป็นประโยคของ ทนายเดชา แกพูดทุกวันเลย เวลาที่แกด่าไอโออ่ะแกด่าคนปัญญาอ่อนอะติงต้องแกจะด่าแกก็อ่านแล้วก็บอกว่ากินข้าวซะบ้างนะลดหญ้าลงบ้าง <laughs> โคตรชอบ ถ้าผมได้เงินคืนมาจากมูลนิธิกันจอมพลังผมจะเอาไปให้สภากาชาดไทยผมไม่ได้เอาเก็บไว้ ส่วนเงินกันจอมพลังส่วนตัวมันไม่มีเส้นสายปลายเหตุมันรับไม่ได้ โอนมาแล้ว ก็ให้ขอให้มารับคืนที่ออฟฟิศด้วย โอนมาแล้วผมจะเบิกออกผมจะแจ้งกับแผนกบัญชีในการส่งให้กับตลาดหลักทรัพย์ว่ามีคนโอนเงินมาผิด นะฮะ จะบันทึกว่ามีคนโอนเงินมาผิด เดี๋ยวไปแจ้งธนาคารเอาไว้นะฮะ เพื่อความถูกต้องตามเอกสาร นะครับไม่ใช่เรื่องมากหรอกครับเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณผมต้องการถูกต้องตามกฎหมายนะฮะถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายเกิดสมมุติ เรื่องที่เขาระแหงแคงใจว่า ค่าใช้จ่ายเงินใครโอนเข้ามาเพราะเขายังไม่เปิดไงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าข่ายฟอกเงินหรือมีปัญหาอะไร backup อยู่ข้างหลังพวกผมไม่ซวยไปด้วยเหรอ ถูกไหมพวกผมไม่ซวยไปด้วยเหรอ อันนี้เรื่องจริงครับเราเอาถูกต้องมาก่อนถูกใจนะถ้าพวกเธอถูกใจอะไรเธอไม่ถูกต้องก็เรื่องของเธอนะฮะ เธอก็เห็นเรื่อง ถูกใจไม่ถูกต้องมาเยอะแล้วล่ะนะไม่ว่าจะเรื่องลุงพลคนดีลุงพลเป็นคนดีเนาะอุ้ยตอนนั้นลุงพลเป็นคนดีมาก <laughs> ลุงพลเป็นคนดีพวกเธอก็รู้อยู่เป็นฮีโร่ไปไหนก็มีคนห้อมล้อมมียูทูบเบอร์ไปรอหน้าบ้านวันหนึ่ง100 ช่อง นะไปไหนก็มีคนผูกผ้าขาวม้า ล้อมจนอุ้ย สุดยอด เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ หลวงพี่อลงกฎเป็นไงหลวงพี่อลงกฎเป็นไงเป็นคนดี ถูกใจกับถูกต้องไม่เหมือนกัน
เอ๊ะลายไหนได้เรื่องทุกราย
เอ๊ะรายไหนได้เรื่องทุกราย มิจฉาชีพทุกคนแหละแล้วอันนี้เราไม่ได้ว่า เรื่องนี้นะเราว่าเรื่องอื่นที่ผ่านมาในชีวิตผมมิจฉาชีพทุกคนต้องแสดงตัวเป็นคนดีเสียสละเพื่อสังคม เช่นประสิทธิ์เจียวกก <laughs> โคตรแสบเลยอะ ช่วยเหลือคนวิ่งไปช่วยคนบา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 โครงการคืนคุณแผ่นดินวิ่งไปช่วยเกษตรกรวิ่งไปซื้อของราคาถูกทำทุกอย่างทุกสิ่ง แล้วเป็นยังไงเบื้องหลัง เบื้องหลังเปิดมูลนิธิแฮปสุดฤทธิ์อันนี้พูดถึงประสิทธิ์นะพูดถึงประสิทธิ์นะที่ติดคุกอยู่ นะฮะนี่พูดเล่าสู่กันฟังใครฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังทุกวันนี้ก็อยู่ในคุกมันเป็นเรื่องจริง มีโจรคนไหนที่จะเดินตามถนนแล้วบอกฉันเป็นโจรหรือพฤติกรรมเป็นโจรไม่มีไม่มี ในโลกใบนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นจงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจนเกินไปนักหากรู้ตัวรีบหักหัวออกและเอาทุกอย่างออกให้หลุดพ้นจนกว่าจะมีการพิสูจน์เมื่อพิสูจน์แล้ว ผิดหรือไม่ผิดค่อยว่ากันถ้าผิดขอโทษก็ไปต่อกันได้ถ้าไม่ผิดก็ยิ่งก็ต้องกลับไปส่งเสริมเขาให้เต็มที่เราก็อาจจะโอนกลับไปช่วยเขาอีก2 เท่า3 เท่าก็ได้แต่ถ้าผิดเราก็ต้องรู้ว่าผิดเพราะอะไรจะได้เป็นบทเรียนซึ่งกันและกัน เท่านั้นเองทุกคนที่ไหนมีแสงที่นั่นมีคุณวัฒน์ได้เลยครับ ได้เลยครับ ได้เลยได้เลย